อ่ะโอเค สวัสดีครับ พบกับผมใหญ่ ชินบัญชรในรูปแบบของ สไตล์ของผมเลยนะครับ ก็อย่างที่เรียนว่า วันนี้เรามีโปรเจกต์ หรือเผยแพร่พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับ ที่หายากที่สุดเท่าที่มีมานะครับ ส่วนเรื่อง อื่นเรายังไม่พูดนะครับ เราจะพูดในไอ้ส่วนที่เรามีนะครับ นั่นคือสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ที่มีอัญมณีอยู่ในองค์พระนะครับ อัญมณีประเภทนี้นะครับ ส่วนใหญ่มาจากเมืองจันทร์นะครับ เราได้นำเอามาเผยแพร่ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วยังไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนนะครับ ก็เป็นช่องทางหนึ่งให้เป็นแนวศึกษาสะสมนะครับ ส่วนเรื่องอื่นนะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน รูปแบบของเราก็คือให้ดูเนื้อหาพิมพ์ทรงนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะอธิบายสั้นๆนะครับ เพื่อให้ ไขข้อสงสัยค่อยๆเป็นสเต็ปนะครับ ไม่ให้สับสนมากนะครับ พูดเข้าใจง่ายนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็เบื้องต้นเดี๋ยวเราจะดูภาพตรงนี้กันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมอธิบายชัดๆนะครับ แล้วก็จะให้ดูภาพนะครับ ภาพประกอบนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ สมเด็จเนี่ยคนทุกคนจะดูพิมพ์นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ พิมพ์ที่จะเห็นก็จะคือพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มจรดซุ้ม หรือพิมพ์พระประธานนะครับ และที่เราจะมาโชว์เนี่ยคืออย่างเงี้ย คือเราจะเห็นเลยนะครับ อัญมณีเนี่ยมันจะมีหลายๆสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดำแดงเขียวฟ้า น้ำเงินครามเทา มันจะมีหมดนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยเราจะให้ดูกันครับว่าเหลืองนะครับ เหลือง ส้ม แดงม่วงจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เหลืองก็คือตัวนี้เลยครับ เหลืองนะครับนี่ครับเหลืองเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนข้างๆนี่ท่านจะเห็นพวกแคลไซต์นะครับ ที่เกิดจากองค์พระนะครับ การย่อยสลายของธาตุจุลินทรีย์ต่างๆ แล้วก็รูต่างๆ ที่จะเกิดในองค์พระ พระทุกนี้จะต้องมีอายุจริง ๆ นะครับ ถ้าไม่มีอายุเราจะมองไม่เห็นนะครับ ก็จะไปดูในส่วนของ พวกแคลไซต์นะครับ ขออนุญาตนะครับเนี่ยดูแคลไซต์ว่านี่ครับขาวๆเนี่ยคือแคลไซต์นะครับ แคลไซต์นี่จะเกิดได้ก็ต่อเมื่อว่าพระต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า100 ปีถึงจะเกิดนะครับ พระใหม่ทำไม่ได้นะครับ พระเก๊ก็ทำไม่ได้นะครับ หลักการมันจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยๆขยับขึ้นไปอีกนิดนึงครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นขาวนะครับ จะเป็นขาวนะครับ พื้นผิวก็จะเป็นลักษณะเรียบนะครับ เป็นอุกกาบาตบ้าง สูงๆต่ำๆขึ้นอยู่กับ องค์พระ การเซตตัวขององค์พระ พระที่มีอายุที่เยอะก็จะเห็นได้ชัดเจนกว่านะครับ หลักการในการดูพระเนี่ยของเราจะเบื้องต้นเนี่ยเราจะทำแบบ ให้เห็นนะครับ เห็นภาพแล้วชี้วัด ด้วยอะไรต่างๆ ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับลองดูพลิกด้านหลังนะครับ พี่ด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยเราก็จะให้ดูกันในส่วนของ ในเรื่องของพื้นผิวนะครับพื้นผิวเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่เรียบตึงนะครับจะขรุขระสูงสูงต่ำๆนั่นเกิดจากการทับถมการเกาะตัวของหินปูนต่างๆนะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยพระใหม่เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นกันนะครับแม้แต่ว่าแคลไซต์ของปลอมก็ทำออกมาแล้วแต่เป็นได้แค่แป้งรองพิมพ์นะครับมันจะไม่เป็นแบบพวกแคลไซต์เนี่ยถ้า เป็นของแท้นะใช้แป้งถูแป้งทองเหลืองถูจะไม่หลุดเลยนะครับยกเว้นแป้งรองพิมพ์แป้งรองพิมพ์เนี่ยถูแป๊บเดียวก็หลุดละหรือเอามือสะกิดก็หลุดละนะหลักการก็เนื้อในเนี่ยเราจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะพระส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นแบ่งกันเป็น3ชั้นนะครับเนื้อจริงนะครับแล้วก็มีการทับถมแคลไซต์นะครับ3ชั้นที่ส่วนใหญ่เราจะพบเจอมากที่สุดนะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยเรายังไม่เห็นนะที่ว่าจะ แต่ว่ายืนยันว่าเก๊ยังไม่มีแน่นอนครับเพราะเก๊ไม่มีเพราะว่าหลักการในการดูพระเนี่ยเราจะดูเรื่องของ ธรรมชาตินะครับพระที่มีธรรมชาติเนี่ยถ้ามันฝืนจากธรรมชาติเนี่ยเป็นพระปลอมพระเลียนแบบนะครับเราจะไม่บอกว่าพระใครไม่ดีไม่ใช่เราจะบอกว่าให้ดูแบบนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางการสะสมศึกษากันไปนะครับก็เดี๋ยวดูในส่วนของโครงสร้างทางด้านหน้านะครับ เนี่ยครับคือเม็ดพวกเนี้ยถ้าแบบว่าอยู่นานนะครับการเซตตัวนะครับก็จะคือจะ เป็นแบบว่าไม่ใช่เป็นพระโรยนะครับถ้าเป็นพระโรยเนี่ยคือพระทำใหม่แน่นอนแต่เป็นพระอย่างเงี้ยคือจะมีการยุบยับคือการเซตตัวของเขานั่นคือพระที่มีอายุนะครับนะหลักๆก็คือ มีหลายเนื้อหลายสีหลายพิมพ์นะครับเราก็จะเอามาประกอบกันหลายๆอย่างนะครับอย่างเงี้ย นะครับชัดขนาดนี้บางคนบอกว่าเป็นแก้วอันนี้เราบอกเลยว่าถ้าเป็นแก้วมันจะไม่เป็นสีแบบนี้นะครับมันจะเป็นอีกสีหนึ่งเลยนะครับแก้วเนี่ยคือ มันจะมีทั้งพวกอัญมณีเพชรพลอยนะครับกระจกกระจกเนี่ยจะใสนะครับความคมจะไม่เหมือนกับพวกอัญมณีพวกเพชรพลอยนะ เพราะความคมมันผิดกันนะครับเราดูการเซตตัวการมนอย่างเงี้ยเราจะเข้าใจง่ายนะครับเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยเราเอามาทดสอบกันเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแล้วก็กว่าเราจะเอามาสรุปเป็นพระแต่ละองค์เนี่ยใช้เวลานาน นะครับไม่ใช่ว่าหยิบมาแล้วก็ทำเทปหยิบมาทำเทปนู่นนั่นมันไม่เกิดประโยชน์นะครับเรามีพระที่เยอะที่สุดนะครับในวงการพระก็ตอนนี้ก็ถือว่าเราครองแชมป์ไปแล้ว นะครับก็อย่างที่ผมได้เรียนอะว่าพระเนี่ยมีหลายแบบนะครับไม่จำเป็นต้องจำเจอยู่กับเนื้อเดียวพิมพ์เดียวทรงเดียวอันนี้ผิดหลักนะครับคือต้องเปิดใจนะครับการเปิดใจเนี่ยเวลาดูพระเนี่ยต้องศึกษาไปเรื่อยนะครับศึกษาจากผู้รู้ผู้ชำนาญการนะครับหลายๆอย่างนะครับส่วนใหญ่ที่ผมเจอในองค์พระเนี่ยก็จะมีมากนะครับมีมากเลย ทั้งพระสมเด็จส่วนใหญ่เขาจะดูเรื่องแคลไซต์นะครับแคลไซต์เนี่ยมันจะเกิดนะครับเป็นผื่นลักษณะอย่างนี้ครับนะครับเป็นการทับถมนะครับเป็นการทับถมนะถือว่า จัดอยู่ในแนวหน้านะครับ เพราะว่าพระที่มีอายุเกี่ยวกับปูนหอยเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่นะครับต้องมีนะครับ ส่วนใหญ่ 90% นะต้องมีนะครับ ยกเว้นปูนบางชนิดนะครับ ที่จะไม่มีที่ไม่เห็นนะนี่ครับนี่คือองค์ใหม่นะ แต่ว่าเราจะให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะครับเห็นไหม นะนี่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ แคลไซต์ก็ยังเกาะเหมือนเดิมนะครับแคลไซต์เกาะเหมือนเดิมนะครับ แล้วเนื้อ อัญมณีตรงนี้ก็คือเป็นพลอยเมืองจันทร์นะครับ ที่สมัยก่อนเนี่ย พวกคนเจ๊กคนจีนเนี่ยเอามาถวาย แล้วก็เอามาบดตำใส่กับพระสมเด็จนะครับ หรือโรยหน้าพิมพ์ก็เองก็อาจเป็นไปได้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราก็จะให้ดูกันนะครับ ว่าหลายๆแบบนะครับ แต่ตอนนี้เราเอาพิมพ์สมเด็จพระระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับมีทั้งเกศซุ้มพิมพ์ลงพุทธนะครับ เอามาให้ดูกันนะครับ อัญมณีก็ค่อนข้างจะชัดเจนละ หายากนะครับ หายาก เท่าที่รู้มาเนี่ยเม็ดหนึ่งก็ได้ประมาณหลายหมื่นนะครับ แต่ใส่องค์พระนี่ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ นะก็นะครับเดี๋ยวได้ดูไปเรื่อยๆครับแคลไซต์ก็เหมือนเดิมต้องมีทุกองค์นะครับ เนื้อพระก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ เนื้อพระ โดยการมีการทับถมเนี่ยเนื้อหนึ่งไม่เกิดเพราะแคลไซต์เข้าไปปกคลุมความหนาแน่นค่อนข้างจะเยอะนะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะ นะ ดูด้านหลังอีกรอบนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเดี๋ยวขออนุญาตปรับนะครับนี่ครับ พื้นผิว3ชั้นเหมือนกันครับ นะครับ ก็มีเนื้อจริงนะครับ แล้วก็คราบแล้วก็ แคลไซต์นะครับ ที่มีการเกาะทับถมกันประมาณ100 กว่าปีนะครับ ส่วนใหญ่พระส่วนใหญ่ของเราจะเป็น100 กว่าปีทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ว่าพระเพิ่งจะ5 ปี 10 ปีแล้วมาทำได้นะครับ พระที่มีอายุต้องเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เบื้องต้นเราก็จะให้คร่าวๆกันว่าสมเด็จพระระฆังเนี่ยมีหลายแบบนะครับ เพื่อจะได้ศึกษากันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเฮ้ยสมเด็จเนี่ยมันไม่ได้มีพิมพ์เดียวทรงเดียวนะครับ มีหลายพิมพ์นะครับ เท่าที่ผมทราบก็น่าจะประมาณ 6,000 กว่าพิมพ์นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยที่เราเจอ 3,000 นะ ก็หลักการในการดูพระเนี่ยเราพยายามสอนให้โดยประมาณนี้นะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยเราก็ เผยแพร่ประมาณนี้นะครับ เพื่อให้คนได้ศึกษานะครับ มีการเผยแพร่ออกไปปุ๊บเป็นเรื่องที่ดีเป็นแหล่งเรียนรู้อย่างดีนะครับ YouTube เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ YouTube ผมเองก็พยายามทำขึ้นมาให้ดีที่สุดนะครับ ให้เกิด คำพิพากษาที่น้อยที่สุดไม่มีใครด่าก็ใช้ได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอแค่นี้ครับผม